สวัสดีค่ะ กี้ค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณทายค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับทริปเส้นทางโอซาก้าคามิโคจิ อูจิ เกียวโต ทาคายาม่า 6 วัน 4 คืนเลยนะคะ
โปรแกรมที่เราจะไปอะค่ะจะเป็นช่วง Autumn หรือว่าใบไม้เปลี่ยนสี ซึ่งอุณหภูมิก็จะเริ่มเย็นน่าจะประมาณ 18-20 องศาได้นะคะ
ค่ะใครกำลังวางแผนเที่ยวช่วงปลายปีนะคะ หรือว่าช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะ ห้ามพลาดเลย
สำหรับวันแรกนะคะ เราจะนัดเจอลูกค้าที่สนามบิน 3 ทุ่มนะคะ บินด้วยสายการบิน Air Asia A flight บินตี 1:15 จะถึงที่ญี่ปุ่นโดยประมาณ 8:40 หรือประมาณ 9 โมงค่ะ เราจะเดินทางเข้าเมืองเกียวโตนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ไปรับประทานอาหารกลางวัน หลังจากนั้นนะคะเราจะเดินทางไปที่เมืองอูจิ ก็จะเริ่มที่วัดเบียวโดอินนะคะ
ค่ะ
สำหรับวัดเบียวโดอินนะคะจะเป็นวัดที่ตรงตามสัญลักษณ์ในเหรียญ10 เยนของญี่ปุ่น แล้วก็หลังจากนั้นจะไปที่ถนนชาเขียวนะคะ หรือที่ชื่อว่าถนนเบียวโดอินโอโมเตะซันโดเขาจะเด่นในเรื่องชาเขียว ก็จะมีชาเขียวต่างๆ ขายมากมายเลยนะคะ แล้วทุกอย่างค่ะจะเป็นสีเขียวอย่างเช่นราเมงหรือว่าเกี๊ยวซ่า
อ๋อ
แล้วก็มีกาชาปองเดินไปเรื่อยๆค่ะเราก็จะพาลูกค้าค่ะไปชมเป็นสะพานอูจิสำหรับลูกค้าที่เป็นมัทฉะ lover ต้องแนะนำโปรแกรมนี้นะคะ
แนะนำเลยนะคะ
ใช่ครับวันที่3นะคะเราจะเดินทางไปที่อุโจฮาจิมังนะคะอีกชื่อเขาจะเรียกเป็นเมืองแห่งสายน้ำค่ะเราก็จะไปที่หมู่บ้านชิราคาวาโกะค่ะเป็นไฮไลท์ของฝั่งทาคายาม่าเป็นมรดกโลกนะคะจากนั้นนะคะก็จะมีเป็นถนนซันมาจิซูจิค่ะที่อีกชื่อก็คือจะเป็น
อาค่ะ ค่ะ
Little เกียวโตนะคะให้ลูกค้าได้ช้อปปิ้งต่างๆเลยค่ะคืนนี้อะค่ะเราจะไปพักเป็นโรงแรม
อื ม
hotel ของฝั่งทาคายาม่าค่ะของเรามีแช่ออนเซ็นที่เมืองนี้
อ๋อค่ะ อ๋อโปรแกรมนี้ก็คือมีแช่
นะคะ
Onsen ด้วย
วันที่4นะคะเราก็จะเริ่มเดินทางไปที่กระเช้าลอยฟ้าชินโฮทากะเป็นกระเช้าลอยฟ้า2ชั้นนะคะที่สามารถบรรจุคนได้105คนค่ะก็คือพาลูกค้าค่ะขึ้นชมวิวใบไม้เปลี่ยนสีในวันที่ฟ้าเปิดก็จะเห็นเป็นเหมือนวิวแอลไกลๆหลังจากนั้นนะคะเราก็จะไปอีกไฮไลท์หนึ่งก็คือไปที่คามิโคจิเราก็จะเห็นในวิวแอลของทางฝั่งนากาโนะอะค่ะแล้วก็จะเป็นสะพานกัปปะ
อืม เป็นจุดไฮไลต์ถ่ายรูปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะกำหนดการของปีนี้ก็คือเปิดตั้งแต่ 17 เมษายนถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ
อา
สำหรับคืนนี้อะค่ะเราก็จะไปที่นาโกย่าก็จะพักอยู่ในย่านซาคาเอะอะค่ะก็คือจะเป็น The B นาโกย่านะคะ
ย่านช็อปปิงเลยนะคะโอ้โฮ
ใช่ เราก็จะไว้ให้ลูกค้าค่ะอิสระอาหารเย็นตามอัธยาศัยแล้วก็ชอปปิงค่ะวันที่5ค่ะเราจะไปที่เมืองเกียวโตไปที่ศาลเจ้าเฮอันนะคะแล้วก็จะมีการเรียนพิธีชงชาด้วยเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะ
นะคะช่วงบ่ายเราก็จะเข้าไปในเมืองและเที่ยวในโอซาก้า
ใน Osaka นะคะ
ใช่ค่ะพาไปปราสาทโอซาก้านะคะก็หลังจากนั้นก็จะพาไปย่านชินไซบาชิอิสระในชอปปิงแล้วก็อิสระอาหารเย็นนะคะ แล้ววันสุดท้ายอะค่ะเราก็จะเดินทางกลับแล้วอะค่ะ flight ที่เรากลับจะเป็น flight 9:55ค่ะถ้าถึงที่ไทยก็ประมาณบ่าย 2 โมงครึ่ง
ทริปนี้ค่ะมีผู้ร่วมเดินทางทั้งหมดกี่ท่านแล้วก็ทีมงานที่ไปดูแลค่ะมีทั้งหมดกี่ท่านคะทริปนี้
ผู้เดินทางจะเป็น 34 ท่านค่ะต่อกรุ๊ปจะมีเป็นไกด์1ท่านหรือว่าหัวหน้าทัวร์ซึ่งของเราอะค่ะกรุ๊ปเราก็จะมีทั้งเป็น
34
Local Guide ด้วยก็ยังไงฝากโปรแกรมนี้ด้วยนะคะสามารถเที่ยวได้ทุกวัยเลยค่ะ
วันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณทายมากๆเลยนะคะที่มาให้คำแนะนำนะคะใครสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ